สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ยายเพ็ญกำลังสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินค่ะทุกคน ยายเพ็ญกำลังสิทอดน่องไก่แล้วก็สิตำแจ่วพริกดิบค่ะ ลวกผักเนาะค่ะเนาะ ยกข้าวเหนียวค่ะ คิดอยากเมนูนี้ค่ะทุกคนมื้อนี้ <laughs> ก็เลยยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกล ยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ยายเพ็ญสิลวกผักเนี่ย บักงูเงี้ยวทุกคน ยายเพ็ญล้างเรียบร้อยแล้ว ลวกมันนี่เลยค่ะ มันก็แจ่วพริกดิบเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียว โอ้ย คือสิแซ่บ <laughs> บอกมาหลายอย่างเลยค่ะทุกคน <laughs> บ่ได้กินเมนูแบบนี้พักใหญ่หนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ คิดอยากแล้วค่ะ ลวกผัก ลวกผัก เครื่องปรุงสิใส่แจ่วพริกดิบยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ พริกยายเพ็ญก็คั่วเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายเพ็ญจิตำพริกค่ะทุกคน ทีนี้ มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ กับบรรยากาศเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ไม่ทำก็ไม่ได้กิน พริกขั่วบ่แม่นน้อยๆ ใส่หมดเลย มีแต่พริกสดพริกเขียวล้วนๆค่ะ บ่มีสีแดงเนาะค่ะเนาะ ลงไป นี่ล่ะ อาหารแลงยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ เมนูนี้แหละค่ะ กินอยู่ง่ายๆ ยายเพ็ญใส่กระเทียมหลายเติบ แจ่วพริกดิบซื่อๆนี่แหละค่ะบ่ได้ใส่ปลาถอกปลาทูอหย่างเลยค่ะแจ่วพริกดิบ จะคล้ายๆพริกหนุ่มเนาะค่ะเนาะค่ะ หอมแดง ใส่ลงไป เดี๋ยวกระเทียมเนาะค่ะเนาะแกะกระเทียม กับเขาเลี้ยงยายเพ็ญเลยล่ะ บรรยากาศข้างนอกอะ อึมครึมอึมครึมแหละค่ะทุกคนค่ะ มีแดดลงมาน้อยนึงส้มคือยังสิ แดดจ้าได้ค่ะ แป๊บเดียว ค่ะ ก็บดลงคือเก่าเนาะค่ะเนาะ กระเทียมกระเทียม ไม่รู้ว่าบรรยากาศทางอื่นเป็นจังไดเนาะค่ะคือบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะทุกคน บ้านยายเพ็ญก็จังที่ยายเพ็ญน่ะชอบพี่ชั่วน้องคลิปช่วงเช้าๆล่ะค่ะ แบบนั้นเลย บ่มีแดดเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะชีวิตเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะค่ะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตำเลยค่ะทุกคนค่ะ เฮ็ดบ่ยากเนาะค่ะเนาะ ว่าจะขั่วพริกเรียบร้อยแล้ว ทำไม่ยาก ละเอียดแล้วเนาะค่ะเนาะ ละเอียดแล้วค่ะทุกคนยังปรุงเครื่องเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายายเพ็ญว่าผักยายเพ็ญน่ะสุกแล้วค่ะสิตักผักออกก่อนเนาะค่ะเนาะ สุกแล้ว ปิดแก๊ส หมากงูเงี้ยว หรือหมากป้องแป้งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายเพ็ญไม่รู้ว่าทางอื่นจะเรียกว่าจังไดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ้านยายเพ็ญนี่คือ หมากงูเงี้ยวล่ะค่ะ บางคนก็สิว่าหมากป้องแป้งเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังจังว่าหมากงูเงี้ยวก็สิว่าหน่วยมันยาว หน่วยมันยาวแล้วออกเขียวๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> คืองูอย่างสั่นเนาะค่ะทุกคน <laughs> บ่มั่นใจเนาะค่ะเนาะ ของไก่ยายเพ็ญมันสิใหม่แล้วค่ะ หอม ชวนหิวชวนอยากมากเลยจะไปปรุงเครื่องมาทีนี้ ปรุงแก้วพริกดิบแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ผงนัวลงไป บ่ใส่บ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ กับบรรยากาศบ่ายยามมื้อแลงแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ สิเข้า5 โมงแล้วค่ะทุกคนค่ะ อย่าเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจังซี่เนาะค่ะเนาะ ยังบ่นาวบ่ทันได้บีบใส่ มะนาวลงไป ใส่หอมเนาะค่ะเนาะผักชีจีน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ไม่ทำก็ไม่ได้กิน ใส่หอมต้นน้ำเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เป็นกับขัวกระเทียมใส่หลายเลยค่ะทุกคนค่ะกระเทียมยายเพ็ญกับ หอมแดงเนาะค่ะเนาะค่ะยายเพ็ญใส่หลายอยู่ค่ะ ใส่ลงไป ข้าวเหนียวจ้ำโอ้ย ออกมาแล้วก็อยากเลยพอทีนี้บ่ทันได้แล้วแต่ว่าอยากแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไก่ยายเพ็ญใหม่ละติ เฮ็ดหลายอย่างควบกันเนาะค่ะเนาะมันก็เลย กลับหน้ากลับหลังจังซี่แหละค่ะทุกคนค่ะ จะสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ อีกน้อยนึง อีกน้อยนึง ก็โอเคค่ะ หอมห่วยๆเลยติ หอมห่วยๆเลย ซิมเบิ่งกันนะ ซิมแจ่ว โอเคมากเลย บ่ต้องปรุงหยังอีก ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จั่งนึ่งข้าวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายคือนึ่งข้าว จะแซ่บบ่ค่ะ เป็นน้ำพริกหนุ่มเนาะค่ะเนาะ เผ็ดพอดีนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ เผ็ดพอดี น้ำพริกยายเพ็ญ หอมมากๆ ยายเพ็ญว่าใกล้สิสุกแล้วค่ะ ใส่จานก่อนเนาะค่ะเนาะ สุกแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลงจั่งซี้ บ่ว่าแต่ครอบครัวใดเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้ว ทุกคน หอมห่วยๆ กับน้ำพริกเนาะค่ะเนาะ ลวกผักข้าวเหนียว โอ้ เข้ากันมาก คลิปนี้ยายเพ็ญก็บ่ได้กินโชว์เด้อค่ะเด้อค่ะ มาทักมาทายล่ะค่ะ กับบรรยากาศอยู่ในครัวเนาะค่ะเนาะค่ะ เนี่ย นี่แหละค่ะ เมนูยายเพ็ญมื้อนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ เมนูบ้านๆค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าแซ่บเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ